สวัสดีตอนเช้านะครับลูกค้าที่น่ารักและก็ FC ที่น่ารักทุกท่านวันนี้พี่ต่ายเป็นเวรเช็ดรถนะครับซึ่งจะเช็ดเจ้าตัว4ประตู MU-X ฝั่งนู้นแล้วก็ตัว MU-X Active คันนี้นะแล้วก็ ก่อนจะเช็ดรถเนี่ยไหนๆก็เป็นเวรเช็ดรถละเดี๋ยวจะพาไปดูภายในแล้วก็การใช้งานเบื้องต้นเจ้าตัว4ประตูเกรด M กันนิดหนึ่งสำหรับเจ้าคันนี้รุ่นนี้นะครับเข้าเรื่องเลยสามารถสตาร์ทเครื่องด้วยรีโมทได้นะอย่างตอนนี้ถ้าพี่ต่ายต้องการสตาร์ทก็กดล็อก1ครั้ง ไฟกระพริบละแล้วก็กดด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ย1ครั้ง เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งกดล็อก1ครั้งแล้วกดแช่ไว้1ครั้ง เนี่ยให้ไฟมันขึ้น ให้ไฟตรงนี้เขาจะมีไฟตรงนี้ขึ้นอยู่ก็สามารถสตาร์ทได้แล้ว ถ้าเราปลดล็อกประตูนะครับเขาก็จะดับเลย นี่แล้วก็ถ้าเป็นตัวเกรด M นะครับแล้วก็ ZP นะเขาจะกุญแจอยู่ห่างจากประตูไม่เกิน80เซนกดสวิตช์เปิดได้เลยถ้าเราอย่างเงี้ยไม่เปิดนะ เนี่ย ไม่เปิด ทำไมถึงไม่เปิดเผื่อกรณีที่คนต้องการเฮ้ยเช็ครถว่ารถล็อกหรือยังถ้าสัมผัสปุ๊บปลดล็อกเขาก็จะไม่รู้ใช่ไหมล่ะสับสนว่าเฮ้ยล็อกหรือไม่ล็อกเพราะฉะนั้นต้องกดสวิตช์นะ อ่ะเปิดละ ภายใน ZP นะครับเขาก็จะมีอะไรกันบ้างก็เริ่มจากพวกตัวเนี้ย รุ่น Z ขึ้นไปนะครับเขาจะพับกระจกด้วยไฟฟ้าตัวนี้กดพับตัวนี้กดกลางแล้วก็อันนี้ก็ปกตินะครับจะเป็นพวก ขึ้นลงกระจกนะแล้วก็ตัว เปิดฝากระโปรงนะครับ4ประตูตัว M นะครับด้านขวาน่าจะเป็นฝาถังน้ำมันด้านซ้ายจะเป็นตัวเปิดฝากระโปรงซึ่งเป็นทุกรุ่นนั่นแหละแล้วก็สามารถปรับระดับไฟหน้าได้นะครับศูนย์เนี่ยคือสูงที่สุดถ้ามีบรรทุกเราก็ปรับระดับลงมานะครับแบบนี้ ปิด TCS นะครับ เผาเขม่าในตัวยูโร 5 ขึ้นไปแต่อันนี้รถเขาทำงานโดยอัตโนมัตินะ รถดับกลางสี่แยกนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเหยียบเบรกตรงนี้ค้างไว้ใช่ไหมสี่แยกไฟแดง เจ้าตัวเนี้ยเขาจะดับโดยอัตโนมัติถ้าไม่อยากให้ดับก็ตรงนี้ กดตัวเนี้ยไว้1ครั้ง มีอะไรกันบ้างโอ้โห ไปตรงอื่นเถอะตรงนี้ดู ถ่ายไปก็ไม่เห็นอะไรนะครับเวลาที่เรากดสตาร์ทเนี่ย เหยียบเบรกนะ เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ท เดี๋ยวถ่ายไปตรงนี้ตรงนี้แดดแรงมากทุกคน แล้วเขาจะมีตัวกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับตัวเนี้ยจะมีมาให้ทุกรุ่นเลย ตั้งแต่เกรด S ขึ้นไปยกเว้นตัวกระบะตอนเดียว กว้างมาก แล้วพวงมาลัยกระชับทุกคน คือหมุนมือเดียวได้อะ เดี๋ยวไปต่ายให้ดูด้านหน้านิดนึงพวงมาลัยนะครับ เริ่มจากพวงมาลัยเนี่ยเขาสามารถปรับระดับได้นะ ถ้าต้องการปรับระดับเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราแกะออกมาให้เป็นแบบนี้เลย เนี่ยดึงเข้าดึงออกเอาขึ้นเอาลงแบบนี้ได้ล็อกจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับเราก็ แบบนี้ ตัวเกรด M นะครับ พวงมาลัยเนี่ยเขาจะมีตัว Cruise Control คือการใช้ การควบคุมความเร็วจากพวงมาลัย เนี่ยเรากดตัวนี้หนึ่งครั้งถ้าต้องการใช้ควบคุมความเร็วจากพวงมาลัยนะ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ สังเกตดู นี่ ตัวหน้าจอเขาจะเป็นรูปรถอย่างนี้ตัวเกรด M นะแต่ตัวเกรด Z ไม่มีถ้ารถที่มีแบบนี้คือรถที่ เป็น Cruise Control แบบแปรผันนะครับคือควบคุมความเร็วตามรถคันหน้าเนี่ยแล้วก็จะมีตัวฟันเฟืองอันที่จริงมันเป็นเข็มไมล์กับตัวรถนะตัวนี้สีขาวแต่ถ้าเรากดเซตปุ๊บเนี่ยกดเซตที่พวงมาลัย เซตปุ๊บ เขาก็จะเป็นสีเขียวนะแสดงว่าเขาทำงานแล้วตอนนั้นสมมุติว่าความเร็วอยู่ที่ 80 เขาก็จะล็อกไว้ที่ 80 นั่นเองเพิ่มความเร็วลดความเร็วเราสามารถเพิ่มแล้วก็ลดได้จากพวงมาลัยเลย พิเศษมาสำหรับเกรด M นะครับเขาก็จะมีตัวเนี้ย ตัวทางม้าลายเนี่ย เห็นไหมมันจะสามารถขยับได้ทุกคนลองสังเกตเส้นเวลาที่เรากด คือ3เส้นเนี่ยไกลสุดนะครับ2เส้นก็3เส้นไกลสุดถ้าเหลือ2เส้นก็ใกล้เข้ามาถ้า1เส้นก็ถือว่าใกล้ที่สุดสามารถปรับได้นะครับ แล้วก็ตัวเกรด M เนี่ยเขาจะพิเศษอีกอย่างหนึ่งถ้าเรากด1ครั้ง มันจะเป็นการจำกัดความเร็วเนี่ยตัวนี้เขาจะเป็นตัว L ตัว M แล้ว พอจำกัดความเร็วนะครับ สมมติว่าเราล็อกไว้ที่100เนาะสมมติเราล็อกไว้ที่100นะครับ เนี่ย เราสามารถกดได้เลยนะเนี่ยอย่างสมมติเขตชุมชน เราล็อกไว้ที่ไม่เกิน30 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราเหยียบยังไงเขาก็จะไม่เกิน30เดี๋ยวพี่ต่ายลองให้ดูก็ได้อ่ะ ขาดเข็มขัดนิดหนึ่ง วันนี้ลองเจ้าตัวกล้อง GoPro ด้วย เกียร์ออโต้นะครับเวลาจะเข้าเกียร์เหยียบเบรกแล้วก็ กดตัวนี้ ดันมาที่ตัว D ไม่ต้องโยกมาฝั่งนี้ที่โยกมาฝั่งนี้มันจะเป็นเกียร์ธรรมดา เนี่ยอ่ะพี่ต่ายเหยียบ เนี่ย อันนี้พี่ต่ายกดคันเร่งจำเลยนะเนี่ยกดจำเลย เขาก็จะอยู่แค่30เนี่ย อันนี้คือเป็นการล็อกความเร็ว เกียร์ถอยหลังกล้องทำงาน มันมืดเกิน เมื่อกี้ลองตัวความเร็ว ตัว cruise เดี๋ยวค่อยไปลองนะครับ มันต้องใช้ระยะเวลานิดนึง ถ้าต้องการยกเลิกนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเราดูแล้ว ถ้าต้องการยกเลิกเขาก็จะมีตัว cancel cancel คือชั่วคราวนะ ยกเลิกชั่วคราวนะครับ กดเข้าไปเขาก็จะยกเลิก แต่ถ้าสมมุติว่าเรากดตัวด้านบนตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยไม่ใช่ด้านบนด้านข้างตัวเนี้ย เขาก็จะกลับมาเตรียมพร้อมทำงานอีกทีหนึ่ง ใช้ได้ทั้งตัว cruise control แล้วก็ตัวจำกัดความเร็ว แต่ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะปิดไปเลย นะ เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ตัวหน้าจอจะมีอะไรบ้าง ตัวหน้าจอของเขานะครับ ก็จะมีฝั่งนี้จะเป็นไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะ ตอนนี้เราอยู่เกียร์ P R N D นะครับ ก็คือดูได้จากตัวนี้เลยด้านบนนะ มันจะเป็นตัว บอกว่าปริมาณเชื้อเพลิงวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ พวกนี้ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ เดี๋ยวการตั้งค่าเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปแนะนำให้นะครับ คอนโซลหน้าตัวนี้เป็นสี ดำตัดกับด้ายสีเทา มันก็ไม่ตัดกันเท่าไหร่ มันก็ match กันนั่นแหละ จอกลางตัวนี้ เป็น 9 นิ้วนะครับ ใหญ่สุดตอนนี้ใช้ 8 กับ 9 นะ ZP กับ M ใช้ 9 เนี่ยก็สามารถ กดเพื่อ ปิดระบบ ADAS หรือระบบความปลอดภัยของรถได้จากหน้าจอเลย อย่างตัวเนี้ยแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ ก็กด 1 ครั้งเขาก็จะปิด แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเวลาที่รถวิ่งมาจากด้านหลังใช่ไหม เขาก็จะปิด กด 1 ครั้งเขาก็จะปิด แต่จริงพี่ต่ายไม่ปิดเลยนะ มันตื่นเต้นดี รถวิ่งมามันก็จะคืดคืดคืด หน้าจอสัมผัสเปิดปิดแอร์ก็ง่ายๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว แอร์ดิจิตอลปิดก็ตัวนี้ ถ้าเปิดตัวไหนก็ได้ ปรับอุณหภูมิ น้ำยาแอร์ อากาศภายนอกภายใน ปรับหาลำตัวรองเท้า เพิ่มพัดลมแอร์ ใช้โหมด auto เอง ไล่ฝ้ากระจกด้านหน้า ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังนะครับ แล้วก็ไอตัว Dual